การเจาะตะกอนโดยใช้ hand auger นะคะ ก็จะมีหลายหัว ถ้าตะกอนชายหาดเนี่ย เราก็จะใช้หัวที่เป็น river side auger หรือว่า sand bucket นะคะ อย่างที่พี่เสื้อเขียวกำลังถืออยู่นะคะ แล้วก็ต่อกับการเจาะ ทำการหย่อนลงไปนะคะ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ โดยพยายามให้ตรง หมุนจนคิดว่าทรายเข้าเต็มกระบอก แล้วสามารถวัดความลึกของการเจาะที่ลึกลงไปนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ จะถอดออกจากก้านเจาะก็ได้นะคะ เพื่อความสะดวกในการนำตัวอย่างทรายออกนะคะ เราก็จะมี ตัวที่แคะตะกอนออกนะคะ ถ้าเป็นทรายชายหาดที่ไม่ได้จับตัวกันมันก็จะออกง่ายนะคะ ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ เจาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หัวเจาะแบบนี้ก็เหมาะสำหรับเจาะทราย ที่ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ